อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีเทคนิคดีๆจะมาสอนกันนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคครับในการเพิ่มยอดไลค์นะครับหรือยอดถูกใจในแพลตฟอร์มของ TikTok นั่นเองสำหรับคนที่มีโพสต์เนี่ยคลิปวิดีโอนะครับและมียอดไลค์น้อยยอดถูกใจน้อยก็สามารถเพิ่มนะครับตามผมก็ได้เลยนะครับ อ่ะสวัสดิการนะครับก็ง่ายๆกันเลยก็ให้เข้ามาที่เว็บไซต์นี้กันก่อนนะครับส่วนในการเข้ามานะครับก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยเป็นการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยกันแล้ว ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้นะครับพอเข้ามากันแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปเลย อ่ะก็จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์ เค พี Social กันแล้วนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับสำหรับนี้เขาจะรอรับลงชื่อใช้นะครับคนที่มีบัตรสมาชิกกันอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถกดลงชื่อใช้กันไปได้เลย ส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกกันก่อน ก็เข้าไปที่สมัครใช้งานนะครับด้านบนขวามือตัวนี้เลย อ่ะในการสมัครใช้งานนะครับ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้ลงไป แล้วก็อีเมลสองข้อมูลนี้ก็ใส่กันไปให้เรียบร้อยอ่ะแล้วก็สร้างรหัสผ่านขึ้นมานะครับจากนั้นยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งแล้วก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับอัตโนมัติทุกครั้งด้วยอ่าแล้วกดสมัครใช้งานไปได้เลย ส่วนคนที่จะสมัครนะครับใช้งานใน Google ก็สามารถกดสีแดงตรงนี้ เพื่อสมัครเข้าใช้งานด้วย Google ตรงนี้ไปเลยอ่าโดยการสมัครที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านมาโดยการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปเลย ส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ไปแล้วนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้ที่ Google สีแดงตรงนี้ไปเลยนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้มาเลย เอาในการกดลงชื่อใช้มาแล้วนะครับหรือเข้ามาสู่เว็บไซต์เคมขีดโซเชียลกันแล้วสัปดาห์นี้ครับจะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่จะมีหลายแพลตฟอร์มตรงนี้ให้กับเรานะครับได้เลือกใช้กันเลยก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมไปได้เลย ก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับ Twitter แล้วก็อื่นๆมากมาย ให้กับเราได้เลือกใช้กันนะครับตัวนี้เลือกใช้แพลตฟอร์มของ TikTok นะครับก็เลือกไปที่ TikTok นี้เลยจากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้ก็จะมีหลายหมวดหมู่ให้เราเลือกใช้กันหลายหมวดหมู่กันเลยนะครับอ่ะก็สามารถเลื่อนดูเพื่อเลือกใช้กันได้นะครับตัวนี้เพื่อเลือกใช้หมวดหมู่เพิ่มยอดไลค์นะครับหรือยอดหัวใจของ TikTok ตรงนี้ก็เลือกไปเลยนะครับ อาจจะบริการตรงนี้จะมีหลายบริการให้เราเลือกใช้กันหลายบริการกันเลย ก็จะสามารถเลือกใช้กันได้เลย อ่าตัวนี้ใช้บริการแรกเลยก็เลือกไปเลยนะครับ อาจจะจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้เราได้อ่านกันจะเป็นคำอธิบายนะครับหรือไม่สามคำบอกเราตรงนี้ ก็สามารถอ่านตรงนี้ให้เข้าใจกันได้เลยนะครับ ต่อมาในการวางลิงก์ก็ไปเอาลิงก์มาใส่ตรงนี้นะครับก็ไป copy ลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok มาเลยนะครับ copy ลิงก์มาเลย จากนั้นก็ลิงก์มาใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนนะครับหรือปริมาณที่การเพิ่มเข้าไปกันได้เลยการสักหนึ่งร้อยก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปนะครับจากนั้นไปใส่การคำนวณค่าใช้จ่ายกับเราแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย อ่าบริการกดสั่งซื้อไปที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ เห็นไหมจะมีจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ แบบนี้เลยว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้มานะครับก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยกันแล้ว ตัวนี้ก็จะรอสักครู่นะครับให้เว็บไซต์นะครับดำเนินการให้เราจนเสร็จสิ้นกันเลย ก็ใช้เวลาไม่นานนะก็รอสักครู่นึง อ่าในระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการอยู่นะครับ ผมจะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์กันต่อนะครับสำหรับเมนูต่อมาก็จะเป็นเมนูประวัติการซื้อจะขึ้นมาให้กับเราได้เห็นกันเลยนะครับว่าเราสั่งซื้อบริการไหนไปก็จะมี ไอ ดี แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็นลิงก์ที่เราใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อทดสอบกันได้เลยนะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ อ่ะส่วนตรงนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์เราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลย ก็จะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet และคริปโตอ่ะก็สามารถเลือกใช้กันได้จะมีวิธีการนะครับหรือขั้นตอนการดำเนินการอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถทำตามคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่ะต่อมาจะเป็นเมนูบริการทั้งหมดก็ตามชื่อเลย ก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมนะครับบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตัวนี้อ่ะหรือจะเลือกบริการจากตัวนี้จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมกันไปแล้ว ก็สามารถเลือกดูเพื่อใช้กันได้เลยนะครับจะมี rate ราคา rate ขั้นต่ำ rate ขั้นสูงสุดตรงนี้บอกเราด้วยแถมยังมีคำอธิบายตรงนี้ ด้านหลังให้คลิกเข้าไปเพื่ออ่านคำอธิบายก่อนใช้งานกันได้ด้วย อ่ะต่อมาครับจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามานะครับแนะนำเพื่อนนะครับมาใช้เว็บไซต์นี้ครับได้ง่ายกันเลยก็แค่ copy ลิงก์ตัวนี้ไปแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับของคุณผู้ชมได้ใช้งานเว็บไซต์นะครับได้ง่าย ๆ กันเลยนะครับก็จะมีอัตราค่าแนะนำหรืออัตราค่าคอมมิชชั่นสามเซนอีกด้วย อ่ะตัวนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลย ต่อมาครับจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับจะมีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไง ก็สามารถเข้ามานะครับติดต่อแอดมินกันได้ ก็จะมีหมวดหมู่ตรงนี้ให้เราเลือกนะแจ้งปัญหาไปเลย แล้วก็ใส่เลขออเดอร์ลงไป แล้วก็พิมพ์ข้อความนะครับบอกแอดมินกันไปเลยนะครับว่ามีปัญหาอะไรนะ ส่วนใครที่มีรูปภาพนะครับหรือไฟล์หลักฐานก็สามารถกดตรงนี้ ส่งเป็นรูปภาพไปให้กับแอดมินได้ทราบปัญหาได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ส่งตัวไปเลย ให้กับแอดมินได้ทราบปัญหาและแก้ไขปัญหากันได้เลยนะครับ เอาละครับเพิ่มการไม่เสียเวลานะครับเราเปิดขึ้นมาดูกันดีกว่านะครับตอนนี้ยอดไลค์หรือยอดหัวใจของเราเพิ่มขึ้นมากันแล้วหรือยังนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่เก้านะครับก็สามารถกด refresh นะครับหน้าจออีกครั้งได้เพื่อดูว่าเว็บไซต์นะครับดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นกันแล้วหรือยังนะครับก็กด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งไปเลย อ่ะก็ยังไม่ขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่าเว็บไซต์อยู่ในช่วงกำลังดำเนินการอยู่หรือว่ากำลังประมวลผลอยู่ตรงนี้ก็จะรอสักครู่นะครับให้เว็บไซต์ดำเนินการให้เราจนเสร็จสิ้นกันเลยนะครับก็รอสักครู่นึงอ่าตัวนี้ผมจะรอเหมือนกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอย่าตัดขึ้นไปที่ตอนนี้ยอดไลค์หรือยอดหัวใจของเราเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยกันเลยดีกว่า เอาละครับกลับมาจากเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ยอดไลค์ของเราการเพิ่มมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับอ่ะก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยเก้าให้กับเรานะครับจนครบกันแล้วนะครับอ่ะก็จะเดินอยู่ที่เก้านะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นมากับเราจนครบแล้ว อ่ะก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ต้องการใช้เว็บไซต์นี้ครับหรือการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมทำการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามาสมัครใช้งานกันได้เลยนะครับอ่ะส่วนสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นี่ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ